โยทังขินโยอัญชเรกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ พลังอุริตโคลสเสนมาลังคานาทิธรรมาวิธินาจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเรกมติโยจิตสาปรติงโพลังปนาลวะกมังธรรมทานทยาคังคันติสุทันตาวิธินาจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขสวรังอติมันตโพธังทาวากิจากรรมสนีวสุธารุนันตังเมตังบุเสกาวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตกะกรรมติหาตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังเยเตวิสังขตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาธมุตลังอิวคาทินิยายินดายโตนวจนังชนกายมาเตสันเตนะโสมาวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันตโพตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ วิพุทธังมหิทิงปุเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิโตปเตสามินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหติติพุทธเคนะสุทาตหาตังพรหมังวิโสติจุติเมติปกาปิธานัง คเทนาวิธินาจิตวามุนิโตตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิโพธชยมัง ทางคาตายโยวาจโนทินติเนสรเตมตันเตหิตวานเนกาวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอติกเมยนะโรสรัญโย นาโทหิตายสาปปานินางปุเรตวาปารมีสาปาปาโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสาจวังเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสากยานังนันติวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมัง อปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคาเดอภิเสเกสาปปุต นางอาคาปโตปโมทาติสุนัขตังสุมังคารังสุปา สุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพรหมจาเรสุปดากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทังกินังปทังกินังมโนกัมมัง
นี่
ดิเตปทังกินาปทังกินานิกตวานรพันธเต ปทังกิเน
ผมนึกว่ามันลำบากก็ตัดไปเก็บ
สังฆานุภาเวนะโพธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเต
ส่งซิก
ตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตตุนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกปนวัฏโก ทโกสุขวัฏโกโหตุสัมปทานตุกาโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิทานัง สุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจะยาสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
ไปใส่บาตร แม่ไปไปใส่ไป
มังคลังลาคันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสทธาสุ
บอลให้เราใส่บาตรนั้น นั่นนี่ล่ะนี่ล่ะ นี่ล่ะ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัมปเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต
ขอนั่งนี้ ค่ะพิธีพระสงฆ์ก็ได้ให้พรก็เจ้าภาพที่ ขึ้นบ้านใหม่เนาะถือว่าบรรยากาศมีแต่ครอบครัวมีแต่พี่น้องแต่เพื่อนฝูงที่ฮักแพงกันเด้อ นี่คือบรรยากาศอบอุ่น ไทยแบบ มูจะมูจะควมมูจะควมเนี่ยนี่น่ะ พระสวดก็สวดนำได้ปากเพิ่นหั่นน่ะ ตาตาหัก โซคิว สอนมาดีแท้ บรินบธรรมดาเด้ท่องมนต์ด้วยนะเนี่ยตัวเล็กเนี่ย เออสวยด้วย โตขึ้นมาเป็นนางสาวไทยนะลูก
อันนั้นไม่ใช่ ใส่ใส่หมดเลย ใส่หมดเลย
ก็คือเดี๋ยวล่าจีบ
เอาไม่เป็นไร <laughs> ไม่อยากใส่
สาธุ
ไปนั่งตรงนั้นแหละเจี๊ยบเจี๊ยบ มอง
<laughs>
ถ้าแบบนี้นะ เรียบร้อย คนเดียว คนเดียวนะน้องพี่น้องเอ้ย งานนี้ป้านกเป็นคนทำกับข้าวด้วยพี่น้องมีแต่แนวแซ่บๆ อันยิ้มแน่ป้านกเอ้ย อ่ะตุลาก็มาสิงหาก็มาอันนั้นตุลาอันนี้สิงหา กันยามาไหมกันยา ปรเมียปัญปัญญา นกนั่งตรงนั้น
อธิษฐานดีๆไม่ต้องเสิร์ฟ แคล้วคลาดปลอดภัยโชคหมานร่ำรวย ใส่ฝาบาทที่ล่ะ ฮะ วางใส่ฝาบาท เออ อธิษฐานดีๆ
อืม
ขอให้ข้าน้อยอยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัยหาอยู่หากิน เจริญเจริญบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วย
ใส่ใส่ใส่บาตรร่วมขันกันพี่กับน้อง
แม่น
จ้ะ
ดีป่ะ
แคลิฟอร์เนียเนี่ยมันมันเครื่อง บิน
สามชั่วโมงหมดกี่รถสามสี่ชั่วโมงว่ะ
ประมาณนั้นค่ะ
จาก แอล เอ มาลาสเวกัส
อ๋อห้า
ห้า
เราเอง
ที่ไรที่นั่งสุดที่ไรไปติดหมดสำซอยเด้อ
ใครว่ากี่ไร่เป็นอย่างไรรอทุกอย่าง
บ้านเฮาหลาย